คันนี้ยกเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แคปติว่า สี่ร้อย ดีเซล อาการก็คือ ลูกค้า เอ่อ เข้าเกียร์ เข้าเกียร์ดี รถไม่วิ่งนะครับ หรือเข้าเกียร์ไม่ได้สักเกียร์เลย คันนี้ค้างอยู่เกียร์ถอยนะครับ ปัญหาเดิมๆนะครับ แค่บูชคันเกียร์แตกนะฮะ ลูกค้าต้องเสียเงิน สไลด์รถมาถึงอู่เป็นพันนะครับ เปลี่ยนบูชหลักร้อย แต่ว่าต้องสไลด์เป็นพัน ก็ เนี่ยครับ คันเกียร์ ไอ้ที่เป็นผงผงขุยๆเนี่ยก็คือตัวบูชคันเกียร์มันแตกนะครับ บูชคันเกียร์ ไอ้แบบนี้น่าจะเป็นของเดิมติดรถนะครับ ของเดิมติดรถก็คงอายุการใช้งานมานานแล้วแหละ เดี๋ยว ผมต้องถอดสายคันเกียร์ออกมาเปลี่ยนบูชใหม่นะครับ อันนี้บูชข้างในมันแตก แต่บูชมันก็จะมีสองตัวนะครับ มีตัวนอกกับตัวใน ตัวในห้องเครื่องยนต์กับตัวในห้องโดยสาร เดี๋ยวผมก็ จะเปลี่ยนตัวในห้องโดยสาร ก่อน ให้รถมันวิ่งได้นะครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ แกนเหล็กตรงนี้มันจะอยู่ติดกับคันเกียร์ ส่วน ดำๆข้างในเนี่ยฮะ ที่เป็นพลาสติกก็คือหัวมัน เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู นี่ ถอดมาแล้ว นี่ครับที่มันแตกเป็นอย่างนี้ เศษก็ยังอยู่เลย ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับ ถ้าบูชคันเกียร์ยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เปลี่ยนดีกว่านะครับ ราคาไม่กี่ร้อย เปลี่ยนทั้งตัวนอกตัวในไปเลย โอเคครับ ฝากไว้เป็น ฝากไว้เป็นข้อมูลครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ช่างต้อมนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ แปด สาม ขอบคุณครับ